สบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้องสบายดียามมื้อแลง สบายดี FC ที่ติดตามเบิดสุขุสุคน
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหวานมันเผือกเผือก
หวานมันเผือกว่าซั่น จะน่าก็คันหนา
คันบ่
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องเฮ็ดเผือกเฮ็ดหวานเผือกกิน ได้เผือกห่อใหญ่มาตั้งแต่บ้านนั้น แม่เลี้ยงสาวขาวบ้านน้องสาวอีแม่ <laughs> เพราะว่านี่ก็ไปหาปลาก็ได้ปลามาก็ เฮ็ดแห้งมาปิ้งกินกับตำบักหุ่งหากะยาพี่น้อง อีแม่จักเพิ่นเฮ็ดหยัง ขะล่นขะลาว ได้ยินว่าสิเฮ็ดข้าวต้มไปให้อันน้องสาว
เอาผัด ผัก
ฝากให้น้องสาวอยู่กรุงเทพ ฝากให้แม่สาวขาวเลยพี่น้อง สิเฮ็ดข้าวต้มบ่ข้าวต้มพัดเนาะ
ต้มผัด
เดี๋ยวข้าวต้มละละ
ใส่ถั่วเหลือง
ใช่
ใส่มะถั่วเหลือง
คันเฮ็ดพอ
เติมอีกก็ได้บ่หรือว่าหลายแล้วส่ำนี้มันหลายแล้วเนาะ
หัวบักใหญ่
เขานะ
บ่อันเผือกน่ะ
เรื่องเปลือกนะ
ตึกสุกไวอย่ามันคันคอ <laughs> เคยคันคอแล้ว
เออ
ใส่หลายๆเนื้อเผือกมันแซ่บ
แซ่บบ่ไอ้เผือก
แซ่บ หวานเผือกนั่นแหละแซ่บสุด
อันว่าเขาเมื่อนักลงจะตีเมื่อยังเขา บ่ให้
พานใหญ่นะมาพานหน่อย ที่สุกอยู่ขึ้นหนาแท้สุกอยู่แล้วเนาะแต่ว่าต้องใช้เวลา ยาวนานขึ้นจักหน่อย เป็นแป้งเนี่ยคือมันนั่นพวกมันสำปะหลังเบิ่งมีดขาวเบิด
เนาะมันเป็นแป้งน้ำแป้ง
<laughs> มีแต่แป้ง นี่คือน้ำนมมันแบบ เป็นแป้ง แป้งล้วนๆ
เฮ็ดเมนูอื่นนะ ทอดบ่
เผือกนี่นะ
ทอดเผือก
จักบ่เคยจักเทื่อเด้อ
ถ้าอยู่บ่ตอง
บ่รู้จัก
ใส่น้ำแป้งใส่มันแล้วก็ทาอยู่บ่ใส่น้ำมันอยู่บ่
บ่
งามมาเลย
เตรียม
งาไผแม่นบ่
ทำข้าวหอม ใส่บ่แห้งหัวมัน
หลายอีหลีเนาะหัวใหญ่ๆ ได้บักกะหลายหนึ่งพี่น้องปุ๊บ <laughs> ตอนแรกอะอย่ามันบ่พอกิน
ก็แล้วมันก็คู่อยู่
บ่แล้วมันสิเปื่อยไปนำบ่ ได้หลายอีหลีหัวใหญ่ เฮานึ่งกินซื่อๆก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ สมัยแต่กี้เขาว่าบ่มีข้าวมีน้ำกินก็กินเผือกกินมันกินเผือกกินกอย
เผือกกลางเขามันกินเผือกกลางเขา
เพราะว่ามันก็เป็นอันธาตุแป้งคือกัน
กินก้อย
แต่ว่ามันสิอัน
แป้งบ่เลยมา
นึ่งยาก ออนไลน์อีหลีพี่น้องบัดนี้นะ
ใส่
จน <laughs> อยากเต็มกระด้ง <laughs> ที่แต่ละหัวเดียวสองหัวหนึ่งลายอีหลีกินบ่หน่อยหวานเผือก
มันกำลังนั่นเลย
มันเผือกเว้ย
กำลังสิเฮ็ด
เดียวเดียวมันต้น
เผือกกินบ่
มันคืออะไรมันยัง
กินก็กิน
ผ่านแล้วก็เอามานึ่งพี่น้องผู้หนึ่งกับผู้ไปหาปลานำกันแหละมื้อนี้วันศีลออกไปหาอยู่หากินบ่ได้ <laughs> มารวมตัวกันอยู่งั้น เออ ไขว้กันนั่นแหละ มาขออยู่วัดใบเตย
ถือบัด
ดมมึงดูหน่อย หอมเยอะ
ถือ
ขอนำจัว <laughs> จัวเพิ่นอยู่วัด
หอมอยู่
หอมเยอะ ไป
อ้าว ถือแล้วแม่
เฮาบ่ได้ตำ บ่ได้บด ย่องเอา
โอ้ ใส่มือ ย่องนี่คืออันยานางเนาะ ใบเตยพี่น้อง
หอมหอม
หอม
หอม หอมแบบคือของใหม่
มีแต่ผู้เอาของฝากให้พี่น้องเอ้ย เฮาก็อยากอยู่กรุงเทพฯเด้ มาทางนี้ก็มีของฝากน้องสาวอีกแล้ว แม่สาวขาวนี่ หมากกะบก มีกะปูอีกพี่น้องเอ้ย ตายสาวขาวบัดนี้กะปูไต่นำรถโดยสารแท้ๆ แต่แม่นเฮาไปกรุงเทพฯนี่ก็อีแม่ก็สิฝากของไปให้คือกันพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ฝากของกินดอก ฝากเงินไปให้ค่ารถ <laughs> อาหารตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย มีผักกะเดาอีก แม่สาวลอยว่า ฝากไปให้แม่สาวขาว แซ่บอยู่แล้วอยู่พุ้นนะ อาหารบ้านเฮาแซ่บเบิดทุกอย่าง โอ้ย คิดว่าเบิด แต่ยังมีกบแห้งอีกอยู่ ป๊าด หลายแนวเลยดิ
ซื้อ
ขาดแล้ว ขาดแล้ว เอ๊ะ มา พี่ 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 โยน โยนมาเลย โอ้ย ลงมา ลงมา ลงมา
ลงมา ลงมา เต้าเลยนะจ้า
อันนี้น้ำกะทิ อันนี้น้ำผัก
ใบเตย
ใบเตย เฮาเอิ้นผักเสย คักอีหลี
หมุนแล้วเนาะ
นึ่งจนเปื่อยเลย
กินได้เลย
ชิมมึงดูดิ
กินได้เลย
ได้แล้ว
ทันใส่ยัง หนึ่ง
แซ่บเลย สุดยอด ผุขาวอยู่ ตื่มน้ำใบเตย ปนกับน้ำกะทิ สีขาวกับสีเขียวพี่น้อง ปะทะกัน ระหว่างความมันกับความหอม กลายเป็นความกลมกล่อม ที่รสชาติแบบบ่มีไผคือ
น้ำตาลเขาใส่แล้ว
ขูดลงหน่อย ใส่มะพร้าวนำพี่น้อง มะพร้าวอ่อนๆ นิ่มๆ ส่วนประกอบมันครบ มันก็แซ่บ ผ่านเติมอีกพี่น้อง ลูกค้าหลาย ลูกค้าเขาหลาย
เฮาอยากกินอยู่ในซึ่งนี่ครับ มันบ่สุก
เอาผ้าหมออัดเลยดูตัว
ผ้าหมอบ่เห็น
อยู่ใน
มีจานหนึ่งที่พันรถ
ตรุม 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 ตรุม
อย่าเทลง
ใส่สิอีก ใส่สิอีก
ใส่อีก
ใส่อีก
ข้าว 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 ข้าว
คอยใจเอาไปกินคนเดียวเด้อ
อ่ะเฮาว่าบ่กิน
แล้วแขกครับ
ใส่คำมันนำเลย
เห็นครับเขียน
ต้นลายเมียออกในทางหลัง
หวานหวานมันมัน
เริ่มกินกัน
มันหวานมันมันใช่ปะ
แซ่บเยอะ
แซ่บอยู่
เอาหนำลายแล้วมันจะเบิดก่อนหมู
ง่ายเรียกให้เขาเห็ดสมมุติว่าคือเราเด็ด แล้วขู่ คาเลี้ยมก็ได้ คาเลี้ยม
ผู้สาบนางกินแม่พี่น้อง
กัน
เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเด้อกินนำกัน เมนูอัน หวานเผือกหรือว่าเผือกบดซี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
หวานมาทำนี่ละ
ผักบ่ต้น
นี่ทำตัวเรื่องนี้หวานมาก่อน
เอามา
เขาอย่าลืมได้ก็เฮ็ด
ไม่คั่วกินมัน
แซ่บทุกคนมาเด้อ
บ่ต้องว่าเทิงมารยาทในการกิน เสียงจุดๆอยู่
ข้างหัวกันดีครับ
แซ่บไปเลยนะบ่คันคอเลย
น่ะมันหวานใครดีเนาะ เป็นอะไรวะ
ทำไมนึง กินมันเบิดเด้อเบื่อ ผู้ให้พานใจพานใจนะ
จับ
แม่โทษตัวน้ำเนาะ
หมูบอกเขาเบิดอยู่แล้ว
ที่คนแบบนี้
เป็นผู้กำนันจะมากินไหม
นี่
ถั่วที่ชอง
บ่แม่นหยังหรอก
มือกับจอไว้จอมัน
บ่แม่นดอกกินหลายคนเลยเบิดไว้
พอดีวงเลยเนาะอ่อมจึดเลย
ปลาช้องมือเลย
เอ๊เบิดได้บัดนี้ได้ไปมาล้างบ่ได้กินได้ เอาไว้
เย็ดนี่
เรือบ่หลาย ผ่านอยู่บ่คอนเฮ็ดขายได้ขายอยู่
เดี๋ยวคาอยู่หักจะคันคอจักหน่อยนึงเลย กินหวานแล้วทำงาน มันจังเผาผลาญแคลอรี่ รักหัวอีพอ ผลิตเอง ตาย
โอ้
ก่อนน้องสาวสิไปกรุงเทพพี่น้อง ใส่งานเต็มที่ขนาดเลย <laughs> เห็นงานก่อสร้างซะก่อนเห็นรักหัวซอยกัน ทีมงานแกงหน่อใหม่ขึ้นมาแล้ว
สบายดีทุกคน
สบายดีสาวลอย
บ่เต็มก็ได้ครับ
<laughs> พอแล้ว
มันจี
อยู่ใครนี่
ของฝากลายนะครับมาจักกบแหงมาจักหมากกระบกมาจัก
มากระทัน
ข้าวต้มมาจักหมากกระทัน
เครื่องใหม่จะนำ
ใช่
นี่นี่
เฮ็ดอันนั้นเลยกล่องไว้ซื่อๆ คืออยู่ ค่าแห้งวันละเท่าใดนี่
เขามือละติบ
ข้าวมื้อละติบบ่
เขามือละติบ เขาสามขับ
แกงหน่อไม้3ถ้วย
สี่ผักพี่
ฮ้อนอ้าวเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ค่ะ
คนกรุงเทพสิเมื่อบ้านละฮ้อนอ้าว หายังสิเห็นอีก2มื้อ
สองมือกลับมา
บ่ยังสิเห็นอยู่2มื้อบ่ทันได้ไป